ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ขอเข้า สู่การ แนะนำการใช้ blogger อีกครั้งนะครับสำหรับนักเรียนที่ มี blogger แล้วนะครับ สร้าง blogger ตามขั้นตอนที่ครูสอนแล้วเนี่ย ก็น่าจะได้เว็บบล็อก นะครับ ในลักษณะที่คล้ายๆกับที่ครูทำตัวนี้เป็น dashboard หรือ panel นะครับ หรือกระดานรวมนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเรียก บางคนก็เรียกทับศัพท์ไปเลยนะครับ ก็จะมีบล็อกต่างๆที่เราสร้างขึ้นนะครับ1 Account ของ blogger เนี่ยสามารถสร้างได้มากถึง 99 เว็บบล็อกนะครับ ก็หมายความว่าเราจะมีชื่อนะครับ ชื่อ username ของเรานะครับ อย่างของครูก็เป็น kruweerachat.blogspot.com อย่างนี้นะครับ เราก็จะมีชื่อแบบนี้ได้ถึง 99 ชื่อนะครับ ตอนนี้ครูก็โพสต์ไป 2 โพสต์ส่วนมากก็เป็นการ โพสต์เกี่ยวกับ <coughs> blogger เพื่อใช้ในบริบทของการศึกษานะครับ วันนี้ก็คงมาต่อกันอีกนิดนึงนะครับ กับ การบริหารจัดการเว็บบล็อกนะครับ ผ่าน dashboard ตรงนี้นะครับ ลองคลิกที่บล็อกแรกนะครับบล็อกแรกตรงนี้นะครับ ถ้าเราเมาส์คลิกตรงนี้ตรงลูกศรสามเหลี่ยมนะครับ เราจะเห็นเมนูต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับเมนูด้านซ้ายเวลาเราล็อกอินเข้าไปเพื่อแก้ไข เว็บบล็อกแต่ละตัวนะครับ ตัวนี้ <coughs> สังเกตดูนะครับมันจะมี list drop down ให้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราคลิกเข้าไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะเข้าไปที่หน้าแก้ไขเลยนะครับ ตรงเมื่อกี้นี่ก็เป็นทาง เข้าที่ค่อนข้างเร็วกว่านะครับ หรือจะเข้าไปดูทีละอันก็ได้นะครับ แนะนำกันต่อนะครับ อีก ตัวหนึ่งที่เรา ใช้บ่อยๆนะครับคือเพจนะครับ เพจเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเว็บของครูนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้เราเรียกว่าเพจนะครับ หน้าแรกจะตั้งเป็น Home โดยอัตโนมัตินะครับ หน้าต่อไป e-learning นะครับ e-learning ก็จะมีการ โพสต์ข้อความต่างๆ เช่นมีลิงก์เว็บ e-learning ที่ไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ครูก็จะเอามา รวมไว้ตรงนี้ ขั้นตอนการสร้างบล็อกเป็นยังไงนะครับ ครูก็จะเอามารวมไว้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ให้เราสังเกตว่ามันจะมีแค่2หน้านะครับ คือหน้าแรกและหน้า e-learning นะครับ ทีนี้ครูก็จะสอนเกี่ยวกับการ สร้าง หน้าเพจนะครับ การสร้างหน้าเพจก็เข้ามาคลิกที่ตรงนี้นะครับเพจนะครับ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะ <coughs> โชว์ให้เราขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการสร้างเพจใหม่นะครับ เราก็สร้างเพจตรงนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของการบริหารจัดการมันนะครับ ว่าเราต้องการให้มันวางอยู่ในลักษณะไหนนะครับ ในนี้ครูให้มันวางอยู่ ด้านบนสุดนะครับ ถ้าต้องการด้านข้างก็เลือกเอาอันนี้นะครับเราก็เลือกบนสุดไปเป็น top tab นะครับ ต่อมาก็สร้างเพจนะครับ สร้างเพจเนี่ยเรา อาจจะ สร้างเพจในลักษณะของหน้าเปล่านะครับ หรือ ในลักษณะของ address แล้วให้ไปที่เว็บตัวอื่นนะครับ อันนี้เรามาลองสร้าง ดูไหมครับ address นะครับ เดี๋ยวครูจะเข้าไปก๊อปเอา Facebook ของโรงเรียนนะครับ facebook.com/ สบอนวิทยาคมนะครับครูต้องการให้ <coughs> หน้าตัวนี้นะครับ ลิงก์มาเชื่อมต่อกันได้กับ เว็บบล็อกของเรานะครับ ก็โอเคก็มาที่ตรงนี้นะครับ ก็เขียนลงไป หน้าเพจนะครับ สบอนวิทยาคม ตรงนี้นะครับ แล้วครูก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเคแล้วก็ลองเซฟดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอเซฟเสร็จปุ๊บมันก็จะได้หน้าใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับ ลองไปดูที่บล็อกดูว่าบล็อกของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มหน้าใหม่ขึ้นมาให้เรานะครับลองคลิกเข้าไปสินะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ ตัวนี้มันก็จะลิงก์ไปที่ เว็บบล็อกของโรงเรียนทันทีนะครับ เท่านี้เราก็ สามารถเชื่อมต่อนะครับ เว็บบล็อกของเรากับเว็บของ โรงเรียนนะครับ หน้าเพจของ โรงเรียนและหน้าเพจของเรานะครับ <coughs> ตัวนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ และก็ สำหรับหน้าเพจนี้นะครับ เราควรจะสร้างไว้ตัวหนึ่งก็คือ หน้าของ Sitemap นะครับ Sitemap นี่จะเป็นการรวมเว็บบอกว่าเว็บของเรามีอะไรบ้างอยู่หน้าไหนบ้างนะครับ ให้เราเข้าไปที่ดีไซน์นะครับ แล้วก็ สร้างหน้าเพจขึ้นมาใหม่นะครับ add new page นะครับ เป็น blank page นะครับ หน้าเปล่าๆขึ้นมานะครับ แล้วก็ เขียนว่า site map นะครับ site map site map นี่ก็คือ จะเป็นเหมือนแผนที่ของหน้าเว็บเรานะครับ ว่าเราต้องการให้คนที่เข้ามาเนี่ยรู้จักเว็บเราแบบไหนบ้างนะครับ บทความไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็มาสร้าง site map แล้วก็ลิงก์ไป นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเราทำเว็บบล็อกนะครับแล้วทีนี้คนที่เข้ามา ดูเว็บของเราเนี่ยเขาจะหลงทางนะครับ หาที่กลับไม่เจอหาที่ไปไม่เจอไม่รู้ว่าเว็บเราเนี่ยอัปเดตอะไรไปบ้างนะครับ เราก็มารวมเป็น sitemap ให้เขานะครับ อันนี้คงไม่ยากนะครับ ทุกคนคงทำได้นะครับ ก็มี sitemap แล้วก็ ตรงไหนอีก <coughs> ที่น่าจะเข้ามา น่าจะเป็นเอาแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับหน้าเพจนะครับสำหรับหน้าเพจก็จบไป นะครับ ต่อมาเราก็มาดูที่ โหมดอื่นนะครับ เรามาที่การออกแบบการดีไซน์ใหม่อีกรอบนะครับ template นี้ ไม่แน่ใจว่าครูสอนไปหรือยังนะครับ แต่เราก็สามารถ เปลี่ยน template เป็นรูปแบบอื่นๆได้นะครับเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ครูเปลี่ยนไปแล้วครูชอบแบบสบายๆเรียบๆนะครับ ก็ ใช้แบบเดิมไปสีส้มนะครับเดี๋ยวถ้างั้นตอนนี้จากสี ฟ้านะครับ เดี๋ยวครูลองเปลี่ยนไปเป็นสีส้มดูนะครับ จะได้ไหม เปลี่ยนไปเป็นสีส้มนะครับ ประยุกต์นำไปใช้บล็อกนี้ apply to block นะครับ ก็ ทำไปคลิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้มันก็น่าจะเซฟเสร็จเรียบร้อยเป็นสีส้มเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเลือกเป็นสีฟ้านะครับพอคลิกตรง loading ตรงนี้ complete เสร็จมันกลับเป็นสีฟ้านะครับ ในการเปลี่ยน template ก็ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ทีนี้ สำหรับการ setting หรือตั้งค่าตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปเปลี่ยนใหม่ได้ว่า title นะครับของเราจะเปลี่ยนเป็นอะไร เช่น เว็บบล็อกของ kruweerachat อย่างนี้นะครับถ้าต้องการเปลี่ยนก็เข้าไป edit ตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็สมมุติ edit เสร็จนะครับ description เนี่ย แล้วก็เราก็เพิ่มเข้าไปได้นะครับ โอเค ถ้าเรา description ก็คือคำอธิบายนะครับ คำอธิบายแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ listen on blogger to visit search engine ตัวนี้ถ้าต้องการนะครับ ปกติเนี่ยเราโพสต์บทความไปแล้วก็ต้องการให้คนอื่นเห็นใช่ไหมครับ เราก็ตอบ yes ไปเลยนะครับ แล้วก็ให้ search engine อย่าง Google มองเห็นหรือเปล่านะครับ เราก็ตอบ yes ไปนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ URL ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้นะครับ ให้มา add ได้ <coughs> หรือว่าจะ point ไปที่ ตัวอื่น อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องไป เสียตังค์เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณ 300 นะครับ เสียตังค์300 แล้วก็ได้ของครูก็จะเป็นkruweerachat.com นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ Add author นะครับ คือเราสามารถเพิ่มผู้เขียนได้นะครับ ในที่นี้ก็มีคนเดียวอยู่นะครับ เป็นแอดมินคนเดียว ครับ Blog Reader คือใครสามารถมาอ่านได้เป็น anybody หรือว่า ทุกๆคนหรือว่าไงนะครับ โดยปกติก็เซตไว้ค่าเดิมนะครับ คงที่ไว้นะครับ นั้นตัวนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ Post and Comment นะครับ แล้วก็ ตั้งค่าได้นะครับว่า โพสต์ที่โชว์ที่หน้าแรกจะให้ มีกี่โพสต์นะครับ เราก็ตั้งไปนะครับตรงนี้ Who can comment เนี่ยส่วนมากตัวนี้จะตั้งเป็น register user นะครับ เพราะว่าเรากลัวเรื่องสแปมนะครับ ทีนี้ publishing email ตัวนี้แทบจะไม่ได้ใช้นะครับ disable ทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วก็ให้ alert ไปที่เมลของตัวนี้ Meta Tag นะครับ Meta Tag ตรงนี้ในการปรับแต่งตัวนี้จะปรับเพื่อ SEO นะครับผม ตัวนี้ผมทำ disable ไว้นะครับ description disable ไว้ก็ยังไม่จำเป็นสำหรับขั้นนี้นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปดูนะครับตัวนี้ไม่ได้ดูนานแล้ว เรา blog feed นะครับก็ full ไปเลยนะครับ post feed direct URL พวกนี้เราคงยังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ ก็มีตัวไหนอีกบ้างที่น่าสนใจนะครับสำหรับ blogger ก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ Earning หรือการสร้างรายได้นะครับ ถ้าเป็นเว็บของผมเองนะครับ เว็บของครูเองนี่ก็จะมีการทำสร้างรายได้ในบล็อกนะครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับ ในส่วนของเว็บนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอา โฆษณาของ Google มาติดนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีการคลิกเกิดขึ้นนะครับ เราก็จะเกิดรายได้ จากการคลิกนะครับ รายได้เราก็จะมีการแบ่งค่าคอมมิชชั่นจาก Google มานะครับ ทีนี้ก็ ใครสนใจนะครับ ก็เข้าไป Get Start ได้นะครับ แต่ว่าของครูนี่สมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง มันจะสามารถดึงมาได้เลยนะครับ ดึงฟีเจอร์พวกนี้มาได้เลย ครับ การสร้าง blogger ในส่วนของการสร้างก็น่าจะเสร็จเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมา สอนอีก ในรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ยังเหลือนะครับ ก็ยังเหลือตัว ที่เราสามารถสอนกันได้นะครับ ถ่ายทอดกันในห้องเรียนเนี่ย มีตัวหนึ่งนะครับที่คิดว่าสำคัญ ครับ ตรงนี้ ไปที่ Layout เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Widget นะครับ Widget ตัวนี้ค่อนข้างจะสำคัญนิดนึงคือ มันจะสามารถ ทำให้เราเชื่อมต่อกับ option อื่นๆได้นะครับ อย่าง Popular Post อย่างเงี้ยผมดึงลงไปแล้วนะครับ ที่ตัวนี้ Popular Post Page ก็ลงมาแล้ว Stat ลงมาแล้วนะครับAdSense Available ตรงนี้ ดึง AdSense มานะครับ ลงตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือปุ่ม Search ตัวนี้เราคงเอามาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ Picture จาก Slide Share หรือ Picasa นะครับ จาก Slide Show นี้ก็ได้ และมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ Poll นะครับ Poll แล้วก็ Link List นะครับ Link List ตัวนี้ผมทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาโพลกันก่อนนะครับ เอาโพลกันก่อน กดเข้าไปที่โพลนะครับ ฝึกสร้างโพล คำถามคือต้องการการทำโพลคือการสำรวจอะไรสักอย่างนะครับ แล้วผมก็ถามผู้อ่านว่า ต้องการเนื้อหาจากบล็อกนี้ เกี่ยวกับ เรื่อง มากที่สุดนะครับ คำตอบก็ใส่ลงไปเลยครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ ครับ หรือว่าจะเป็นเนื้อหาการสอนฟิสิกส์ดี ต่อไปเอาอื่นอีกมีอื่นไหมครับ เรื่องขำๆ โอเค นะครับ โอเค ทีนี้เราก็หมดแค่นี้คิดว่าเอาแค่นี้นะครับแล้วก็เซฟไปนะครับ พอเซฟไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ก็จะ โพลก็จะโผล่ออกมานะครับโพลจะออกมาตรงนี้นะครับ เราก็เอาลงมาไหนดี เอามาตรงนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณก่อนคอมเมนต์นะครับเราก็ไปลองดูที่เว็บบล็อกของเรา ครับทีนี้โพลของเราก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองกลับไป ดีไซน์นิดนึงจะเอาไว้ใต้ ADS ตัวนี้นะครับ โอเค ครับสมมติว่าตรงนี้นะครับ โอเค มาเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ตำแหน่ง ที่ตรงนี้นะครับว่าผู้ชมที่เข้ามาเว็บของเราเนี่ยต้องการให้เราทำอะไร ครับผม ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งตอนนะครับตอนที่3ครั้งหน้าก็จะมา สอนดึงลงเชื่อมระหว่าง Facebook แล้วก็ โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กกับ เว็บบล็อกนะครับก็จะเอา มาแชร์กันนะครับทำไงให้ Facebook ติด Facebook เนี่ยสามารถเชื่อมกับ blogger ได้นะครับโอเคเอาเป็นว่าวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม